สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มาส่งเครื่องพ่นยานะครับพ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับ ที่บ้านหวายนะครับ ผมบ้านหวายอำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับ ลองสินค้าให้ลูกค้านะครับ ครับลองสินค้าลูกค้า นะครับลองให้ลูกค้าดูนะครับเครื่องพ่นยาMagnum.4จังหวะนะครับ
แดงเรื่องคนจะคลอง
แซ่ครับ
ขา
ตัวนี้แต่เขาใส่
นี่นะครับ
เขาปิดบ้าไว้นะครับเนี่ยเขาปิดบ้าไว้เนี่ยน้ำยาจะไหลออก แมนบ้านนี้
เขาเอาไป
ตัวนี้เขาไม่ได้
ตัวนี้พ่นยานะครับ
ตัวนี้สิได้ใส่
ว่าง่ายๆนะห้ามเลยอย่าห้าม
พ่นปุ๋ย
แม่นห้ามพ่นยา เพราะว่าล่างยังไงก็ล่างออกยาก
แมน
คือสิหัวจักค่ะผู้ใดยืมไปลงเบิ่งเขาต้องบอกซะก่อน
บอกเขา
ต้องบอกตอนมาเอาไปใส่นั่นเออ
กันเจียวไปหยัง
แมน ขัดพ่นยาฆ่าหญ้านี้ห้ามบางที
โอ้ยจะแล้วก็กระดับเอาไปเลย
ได้บ่ได้เขากลับมาเขา
พ่นเขา
มีรถพ่นดินMagnumด้วยนะครับอันนี้มาส่งลูกค้านะครับ ครับ รถพ่นดินนะครับของฮิโนต้านะครับฮิโนต้า13แรงนะครับ
แมนครับแมนครับ
พ่นดิน
บ้านนี้ถ้าสมมติว่าจะเฮ็ดเป็นพ่นปุ๋ยน้ำคือตัวนี้ ถ้าเฮ็ดเป็นพ่นปุ๋ยน้ำคือตัวนี้เปลี่ยนลิ้นครับ
อ๋อเฮ็ดมาให้เลยค่ะ
พ่นปุ๋ยน้ำนะครับ
ตัวนี้ผมเห็นว่าเป็นตัวอย่างตัวหนึง คือเขาเปลี่ยนลิ้นตัวนี้ออก
มีอุปกรณ์มาให้พร้อมเรียบร้อย
มันมีเป็นชุดของมันอยู่ไฟของมันครับ มันจะมีว่าวมีหยังมีสายอย่างครับอยู่นี่นั่น
โอ้มีแสดงว่าสายยางสายยาง
นะครับ ลูกค้านะครับ
เปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยน
ถ้าสนใจครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754566 5
ยกถังออก
0811206955 นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
เอาแกะตัวนี้ออกมา